ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลเน้นกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามกันอย่างต่อเนื่องเราคัดเลือก สาม คู่ที่น่าสนใจมาฝากท่านเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางเราไว้ด้วยนะครับเราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกขอไปที่ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเปแอสเชปารีสแซ็งแชร์กแมงเจออินเตอร์ไมอามี่เวลา ห้าทุ่มนะครับเราไปดูในเรื่องของผลงานของทั้งสองทีมนะครับปารีสแซ็งแชร์กแมงเป็นแชมป์ของกลุ่ม B ครับส่วนอินเตอร์ไมอามี่เป็นรองแชมป์ของกลุ่ม A ทะลุผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้นะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดของเปแอสเชนะครับแพ้เกมเดียวก็คือการแพ้ให้กับโบตาโฟโกนะครับส่วน สอง นัดที่ลงเล่นในรายการนี้พวกเขาชนะรวดเกมล่าสุดก็ชนะเซนทรัลซาวเดอร์มา สองศูนย์ นะครับส่วนฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่ในรายการนี้ สาม เกมพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ หนึ่ง นัดแล้วก็เสมอ สอง นัดเกมสุดท้ายเสมอกับทางพาเมลัสไป สองศูนย์ แบบน่าชนะนะครับเพราะว่านำไปก่อนถึง สอง ประตูแต่โดนตามตีเสมออย่างน่าเสียดายนะครับส่วนผลงานทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นฝั่งของเปเชข่าวดีก็จะได้อุสมานเดเบเล่ตัวรุกพลตแบนอ่ะตัวรุกหายเจ็บกลับมาช่วยทีมนะครับแต่ว่าน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองก่อนส่วนที่เหลือก็เป็นตัวหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นมากินยอสวิลเลียมปาโชหรือจะเป็นพวกนูโน่เมนเดสแล้วก็อักชาพาคีบี้นะครับตรงกลางก็เป็นชอลเนเวสวิตินยาแล้วก็ฟาเบียนลุยส่วนกองหน้าใช้เดชูเล่ดูเอแล้วก็คริชาคาราสเคเรียเป็นตัวหลักนะครับหน้าเป้าน่าจะใช้กอสโรลามอสก่อนแบลลี่บาโคล่านะครับส่วนฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่ข่าวดีก็จะได้จอร์ดี้อัลบ้านะครับแบ็กซ้ายอดีตทีมชาติสเปนแล้วก็บาร์เซโลนาสถานการณ์บาดเจ็บกลับมาช่วยทีมส่วนที่เหลือก็เป็นตัวหลักนะครับอย่างออสการ์อุสตาลี ผู้รักษาประตูอดีตดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินานะครับรวมไปถึงกองกลางอย่างเซเกบุตเกตส่วนกองหน้าก็เป็นเลโอเนลเมสซี่นะครับ ที่จะได้ลงสนามเจอกับทีมเก่าประสานงานกับหลุยส์ซัวเรสนะครับภาพรวมเกมนี้เปเชเหนือกว่าเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพของนักเตะตัวจริงตัวสำรองขณะที่อินเตอร์ไมอามี่ก็ฝากความหวังไว้ที่ฝั่งของเมสซี่คนเดียวเท่านั้นนะครับยังเชื่อว่าถ้าไม่เล่นผิดฟอร์มหรือว่าแผ่วปลายไปเองนะครับยังเชื่อว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเหนือกว่าแล้วก็จะเก็บสามแต้มแล้วก็เดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จด้วยการชนะอินเตอร์ไมอามี่มากกว่าสองประตูด้วยครับ คู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างฟลามิงโกเจอบาเยิร์นมิวนิกแข่งขันเวลาตีสามนะครับฟลามิงโกเป็นแชมป์กลุ่ม D บาเยิร์นมิวนิกเป็นรองแชมป์ของกลุ่ม C ครับโดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ฟลามิงโกห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยเฉพาะในรายการนี้ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งนัดเกมล่าสุดก็เสมอกับลอสแอนเจลิส เอฟ ซี มา หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกในรายการนี้นะครับพวกเขาแพ้เกมเดียวก็คือเกมแพ้เบนฟิก้าในเกมล่าสุดนะครับส่วนที่เหลือสองนัดพวกเขาชนะรวดเลยนะครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับฝั่งของฟลาเมงโกไม่มีแค่นิโคลัสเดลาครูซกองกลางคนเดียวที่เจ็บนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นตัวหลักนะครับนำทัพมาโดยจอร์จินโยอดีตกองกลางของเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลแล้วก็เกอร์ซันนะครับที่คอยคุมจังหวะเกมส่วนข้างหน้าก็เป็นจอร์เจียนเดอา ลาสกาเอตานะครับกองกลางทีมชาติอุรุกวัยจะประสานงานกับเอเวอร์ตันรวมไปถึงกอนซาโลพลาตาส่วนฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็จะไม่มีตัวเจ็บหน้าเดิมๆอย่างคิมมินแจรวมไปถึงอัลฟอนโซเดวี่ข่าวดีก็จะได้ดาโยอูปาเมกาโนกองหลังเลือดน้ำหอมสลัดอาการบาดเจ็บกลับมายืนคู่กับโจทานทากองหลังที่เพิ่งย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นตัวหลักอย่างยูโซคิมมิชเลออนโกเลสกาแล้วก็ตัวรุกก็มีไมเคิลโอลิเซ่จามาลมูเซล่าโดยมีแฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับภาพรวมเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าเยอะทั้งตัวผู้เล่นนะครับแม้ว่าฟลามิงโกจะทำผลงานได้ดีแล้วก็เป็นทีมที่แพ้ยากแต่วันนี้น่าจะต้านเกมบุกของบาเยิร์นมิวนิกไม่ไหวโดยเฉพาะเกมรุกที่มีแฮร์รี่เคนแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่ที่กำลังท็อปฟอร์มวันนี้เสือใต้ดุดันกว่าน่าจะชนะได้แบบไม่ยากเย็นนะครับส่วนคู่สุดท้ายไปที่เกมฟุตบอลลีกของนอร์เวย์นะครับเป็นการเจอว่าระหว่างโบโดกริมเจอชาร์ปบอกแข่งขันเวลาสี่ทุ่มโบโดกริมอันดับสี่นะครับชาร์ปบอกอันดับเก้าของตารางคะแนนไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของโบโดกริมผลงานห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวชนะไปถึงสี่เกมสามเกมหลังสุดชนะรวดยิงประตูคู่แข่งไปได้ถึงสิบเอ็ดประตูนะครับส่วนฝั่งของทาง ชาร์ปบอกผลงานห้าเกมหลังสุดชนะเกมเดียวสี่เกมหลังสุดไม่ชนะใครสามเกมหลังสุดทำได้เพียงแค่เสมอคู่แข่งนะครับโดยการเจอกันห้าเกมหลังสุดเป็นโบโดกริมที่ชนะรวดเกมล่าสุดโบโดกริมถล่มเอาชนะหกประตูต่อศูนย์นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นโบโดกริมไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับขุมกำลังตัวหลักอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นแพทริกเบิร์กฮาคอนเอฟเยนรวมไปถึงกองหน้าอย่างโอเล่บอมเบิร์กยานเฮาเก้แล้วก็คาสเปอร์ฮอกนะครับส่วนฝั่งของชาร์ปบอกเนี่ยก็จะยึดผู้เล่นชุดเดิมๆนะครับมีอารากิซานยาดานิเอลคลาบักแล้วก็ฮารัตแทงเก้นนะครับภาพรวมเกมนี้โบโดกิมเหนือกว่าเยอะนะครับนอกจากห้าเกมหลังสุดที่ชนะฝั่งของชาร์ปบอกอย่างเดียวนะครับย้อนไปดูเจ็ดนัดหลังสุดโบโดกิมก็ชนะรวดนะครับแถมเกมล่าสุดชนะไปถึง หกศูนย์ ส่วนเกมบุกของพวกเขาค่อนข้างที่จะดุดันเลยนะครับห้าเกมหลังสุดยิงประตูคู่แข่งไปถึงสิบเจ็ดประตูฝั่งชาร์ปบอกเสียประตูทุกนัดวันนี้ไม่น่าต้านทานเกมบุกของทางโบโดกิมอยู่น่าจะเป็นโบโดกิมที่จะเปิดบ้านถล่มเอาชนะทางชาร์ปบอกไปได้แบบไม่ยากเย็นนะครับนี่เป็นข้อมูลฟุตบอลสามคู่ที่นำมาฝากกันถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องทางเราไว้ด้วยแล้วก็หากใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่ชมรมตามลิงก์ที่แปะไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ย้ำอีกทีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องทางพวกเราไว้ด้วยครับสวัสดีครับ